สวัสดีครับ คืนนี้ผมมีนัดเอาของโบราณกับลูกค้านะครับ ที่เมืองทองธานีครับ เดี๋ยวผมจะได้อะไรบ้างผมถึงบ้านแล้วผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมยืนรอลูกค้าอยู่ หน้าสำนักงานสรรพากรสาขาปากเกร็ดนะครับ โอเค เดี๋ยวรอลูกค้าก่อนครับ ก็ซื้อไว้ก่อนแล้วแม่บอกเฮ้ยไม่ผมรับปากลูกค้าแล้วยังไงก็ผมต้องซื้ออะ
อันนี้ของถูกต้องใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ของสรรพากรผมยังงงอยู่เลยตรงไหนพอถ่ายรูปมาอ๋อนึกได้เลย
ครับโอนนะ
ใช่ใช่
บัญชีครับ